ดวงชะตาชาวราศีพิจิก จะมีทิศทางเป็นไปอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของหน้าที่การงาน การเงิน และเรื่องราวของความรัก ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ สำหรับในเดือนมิถุนายนนั้นส่งผลดีของชาวราศีพิจิก ที่เป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาที่จะทำให้เกิดเรื่องราวดีๆ เพราะมีดาวกีตะสัตตะต้องภูมิเมน อสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้ แม้ชาติตัวเวรอัปลักษณ์ก็ดีคุณมีจากแสดงให้ยศนั้นเสมอพง แปลว่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของหน้าที่การงาน ความเจริญก้าวหน้าจะบังเกิดขึ้น ปัญหาอุปสรรคสามารถที่จะแก้ไขและผ่านไปได้ จึงทำให้เรื่องราวของการงานลงล็อกลงตัว ฉะนั้นจากนี้ไปก็คือสามารถที่จะลุยและทำได้เลยนะคะ แต่สำหรับในเรื่องทิศทางด้านการเงินจะเห็นได้ว่า ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นปฐมเกณฑ์ ปฐมเกณฑ์เนี่ยคือเกณฑ์แห่งความสำเร็จและเป็นเกณฑ์แห่งดอกบัว ฉะนั้นจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินจากเทวดาที่จะคอยช่วยเหลือและสนับสนุน ในเรื่องของการเงินการทอง สอง คุณจะมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือว่ามีเกณฑ์ถูกหวยรวยโชค หรือบริวารจะให้โชคเรา หรือมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากเลขที่บ้านเลขที่รถอีกด้วย สาม จะมีเกณฑ์เรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้หลักทรัพย์ได้รถได้บ้าน เพราะมีดาวซึ่งโคจรสัมพันธ์กันซึ่งส่งผลในทิศทางที่ดี ส่วนในทิศทางของความรักดาวคู่ครองคือดาวพระศุกร์โคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ป่วยเจ็บไข้หรือไม่สบาย แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วย เพราะมีดาวพุธโคจรไปสัมพันธ์กับดาวพระราหู ระหว่างที่จะมีปากเสียงหรือขัดแย้งกันหรือทัศนคติอาจจะไม่ตรงกัน ก็ปล่อยเขาพูดไปแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายเลยนะคะ